หาปู่เดชกันพี่น้องเนาะ ซึ่งนี่ครับพี่น้องท่านผู้ชม ตอนนี้แอดอยู่บริเวณวัดของปู่เดชพี่น้องว่า ช่วงวัดปู่เดชนี่เพิ่นกำลังจะสร้างพระประธานพี่น้อง พระประธาน องค์สมเด็จพระปฐมพี่น้อง องค์สมเด็จพระปฐม ได้พาท่านผู้ชมไปเบิ่ง เพิ่นสร้างมาหลายปี ฉะนั้นแล้วเพิ่นยังขาดทุนหรือขาดปัจจัยอยู่พี่น้องเนาะ อาจขาดปัจจัยอยู่ ทีนี้แอดจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งว่าเพิ่นจะสร้างแบบใดกันจังใดกันพี่น้องเนาะ ส่วนฐานนั้นก็กว้างพอสมควรนะพี่น้องเนาะ ส่วนฐานก็กว้างพอสมควรนี่ครับพี่น้องท่านผู้ชม ซึ่งปู่เพิ่นจะสร้างกันนะพี่น้องเนาะ ที่วัดกันนะพี่น้องเนาะ จะสร้างพระประธานองค์สมเด็จพระปฐมพี่น้อง นี่ครับที่ฐานเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นี่พี่น้องเนาะ ความหน้าตักกว้าง 13 เมตร ความสูง 19 เมตรพี่น้องเนาะ ซึ่งปู่เพิ่นจะสร้างกัน ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นแอดได้เดินทางมาเป็นสะพานบุญ หรือมาเป็นสะพานบุญ มาเป็นสื่อ มาเป็นสื่อให้ทางวัดนะพี่น้องเนาะ ซึ่งเพิ่นก็เคยให้แนวทางกันมา ซึ่งเขาหลายงวดต่อหลายงวด บัดนี้แอดก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะพี่น้อง แอดเพิ่งมาเป็นครั้งแรก ปู่เพิ่นจะต้องการสร้างอีหยัง ฉะนั้นแล้วก็จะมาเป็นสะพานบุญมาแนะนำให้ FC ท่านที่ใจบุญ หรืออยากจะร่วมสร้างกันนะครับพี่น้องท่านผู้ชม เพิ่นจะว่าจังได เดี๋ยวค่อยติดตามแอดไปครับพี่น้อง ติดตามแอดมา มื้อนี้แอดจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง แล้วก็มาหาปู่กันว่า จะสอบถามปู่ ปู่เพิ่นจะสร้างมาจักปีแล้ว เป็นหยังก็ยังบ่สำเร็จ เพราะอีหยังนะพี่น้องเนาะ เอาติดตามแอดมาครับผม จะพาท่านผู้ชมเข้ามาชมกัน นี่ครับ อยู่บริเวณ นี่ก็มีพุ่มต่างๆกันนะพี่น้องเนาะ อ๋อ มะม่วงก็จับลูกแล้วพี่น้อง มะม่วงจับลูกกันแล้ว ฉะนั้นแล้วก็เอามากัน นี่ครับ ซึ่งก็เป็นวัดเก่าแก่นะพี่น้องเนาะ มีต้นโพธิ์ต้นหยังกันนะครับพี่น้องผู้ชม เอาตามแอดมาครับพี่น้อง ว่าเพิ่นจะให้แนวทางแบบไหนกัน ตามแอดมาครับผม ครับผม โอ้
เนี่ยมัน
มันก็กินเถอะตัวที
เอาใส่ตัวล็อกกัน
มันยังเข้าได้อยู่
กลับไปเลยบัดนี้
เข้าแล้วค่ะ มันมีตัวล็อกอยู่นี่นะ
ตัวใส่หูมันบ่มี
อุ้ย
น้องแมวนำโชคก็ว่าได้เนาะ
เขาแล้วดังกลับกัน
โอ้ เข้าโดยที่
มันเข้า มันคือแล่นกุลุกกุลุกครับปู่
ก็ย่าง
น้องก็ย่างมันเนาะ
มันน้อย
โอ้ย มันแล่นตัวเนาะ น้องแมวมันต้องแล่น น้องแมวมันต้องดิ้นเด้
บ่เป็นหยังดอก เอาไปหาในห้องเอาก็ได้ บ่อยากมันดัง
ผ้าแดง
ก็บ่เป็นหยังดอก ดังก็แลกก็
บ่แล้วค่ะ อันนี้มันหลุด
ครับผม
โอ้ บ่หยัง
มันน้อย มันน้อง มันน้อย
มันบีบแห้ง
น้องมันน้อย
มาพี่
ว่าเอามีดนี้ได้จะมาถ่ายกัน
มันก็หลุด
มาพี่
บ่เป็นหยัง มีดมาปาด บ่ได้มีดมาไล่กัน ครับผม โอ้ 38 ลงมานำกัน 37 แล้วเนาะปู่เนาะ
37
น่า ตัวมันสิมาพี่น้อง เอาฟังเอาเด้อ งวดวันที่ 1
บ่มาจังได๋เขาซื้อไปเขาเต็มของข่อยหมดเลย
เอา 38 บ่มานำกันบ่ปู่
เขาเต็มหมดเลยนี่
โอ้เขาเต็มแล้วโอ้นั่นเด้38 39
เรียกเขา
แต่ว่า38นั่นบ่มานำกันติ
จะเฮ็ดมึงไป งวดนี้
บ่มาจังได๋เขาสิซื้อคักคือหยังนี่
เด็กบ่มานำกันเฮ็ดไป
เฮ็ดแล้ว
นั่นน่ะ
เรียกบ่มานำกันเฮ็ดแล้ว
38ประมาณ
แต่หันบ่ลงคลิป
อ๋อจะไปลง
บ่ลง ผู้ก็มันสิขัดมันสิขัดผู้ก็เจ้ามัก
ตามว่า
แต่ผู้ก็จะมักนะ
บ่
ครับ
จังปูเนี่ยผมบอกแต่ผมนะปูให้ไปรวด
บ่ละมันบ่เป็นหยังดอก
ผมเฮ็ดแล้วสูตรของผมมันบ่มานำกัน8กับ3
เดี๋ยวปูเพิ่นให้รวดบ่เป็นหยังดอก FC เพิ่นมัก
ถ้า FC มักก็
ครับ
FC มักก็จัดแล้วเนาะ
นี่คัน ว่ามันสินั่นที่สูตรมันมา38ที่สองตัวนี่
ครับผม
มันบืนได้นี่ดิคือจัง68 86บ่มามันก็ มันแล้วแต่ละว่านี่สูตรมันเข้าสองสูตรมันเข้ากัน
เอารถปูที่เด็ดปูรถ
โอ้สองสูตร
มันมาตำกันเลย
โอ้สองสูตร 38ตรงกัน
แต่กี้มันมาเพราะหยังมันอยู่คนละตัวอันนี้มันออกเก็ตตัวเดียวกันมันบ่มันมาเลย สูตรล่างสูตรบนมานำกันเลย นี่สูตรล่างสูตรบนเข้าตัวเดียวกันเลย
เลขล่างผมเฮ็ดได้สูตรหนึงมันได้3กับ 8ระหว่าง3กับ8มันสิมาตัวหนึง
นี่
เลขล่าง
ถ้ามันสิมาบ่มานี่แต่ว่าข่อยบืนสิบืนอยู่นี่
37 มาปูมา
สิบืนใส่ยนบ่ปู
เอาเลยเอาเลย
มันเพราะว่า
อืม
มันมาตัวเดียวกันนี่สูตรล่างสูตรบนนี่มันมาตัวเดียวกัน
ครับโอ้สูตรตัวนี้สูตรล่างสูตรบนมาปู
ขั้น
นี่38คือกันเห็นบ่เลขมาตัวเดียวกันหมดนี่
บาดนี้ขั้นมัน
มันออกเก็ตอยู่ท้ายหมดนี่มันมาตัวเดียวกันหมด
ขั้นมัน ขั้นเพิ่นว่าบ่มานำกันล่ะบืนใส่มันสิบ่ คือบ่หล่นบ่ปู
บ่เลินบ่เลิน
บ่เลื่อนบ่ปู อันขั้น
บ่เลินบ่เลิน
บัดนี้
บืนใส่
บัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้ FC ผมค่อยสิรู้ว่าปู
ฮะ
ให้ตัวใดเน้นตัวใด
ฮะ
เอาสิปูบัดนี้เอาบัดนี้ปูเขียนเอาตัวแดงจับปูให้
เดี๋ยวปูจับปูให้เดี๋ยวปูจับปู
ที่จับปวดฮะ
อ่า เดี๋ยวปูเขียนให้
FC ได้เบิ่งเลยครับพอได้มาเฮ็ดมาสร้าง พระประธานซอยกัน ปูให้ค่าโชคดีงวดนี้
สิจับ สิเขียนเอาจังไดเนี่ย
ครับเอาจั
เอา
เรียนเอาตัว
บคู่บน
บนล่างปู
จับคู่บน
จับคู่บนนะนะ
เลยค่ะ
ครับผม
เคียงเลยน้อง จับคู่บน เคียงบน
ครับผม
บนเคียง สาม
ครับเปลี่ยนครับ
โอ้มันแต่ โอ้สามนี่มาหลายเนาะ
เจ็ด
ครับบน
แปดนี่ละนี่ตัวมัน
378 สามหางสามตัวหนึ่งหางแล้วพี่น้อง
บ่ อันนี้เลขติดบ่แม่นบ่ปูนี่
เลขติดนั่นละ
เลขติดดิบ่แม่นจับคู่ดิ
โอ้เลขติดเลขที่มาบ่
เลขติด
ครับผม
มันสิมาสามมันสิจับมันมีสองตัวนี่
มันสิมาสามมาเจ็ดมาแปดนะปูเนาะ
จับคู่กะ
ครับผม
สาม เจ็ด 3 7
ครับผม 38 37
แล้วก็ 78
78นี่คือบนหมดปู่
เอามันมานำกันอยู่
ครับบน
7กับ8มานำกันอยู่บ่ปู่
มาอาจจะกอดข้อกันมาเลย
ครับผมโอ้อาจจะกอดข้อกันมาเลยเนาะปู่เนาะ
เด่นก็เอา38นี่ละรถ
ครับเด่น
ว่ามากก็สิเอา
ครับตัวเด่น38เนาะปู่เนาะ
ฝืนได้แล้ว
ครับผม
ฝืนหลายอาจารย์อยู่
ครับผมโอ้
เพราะว่าเลขจับกลุ่มแล้วมันบนรางมันมาตัวเดียวกัน3กับ8ก็เลยเสียวลง
ครับผม
คันเด่นกะเด่น3ลอง8นั่นละ
ครับเด่น3รอง8นะปู่เนาะ
ท่านวิ่งก็วิ่งสามบนตัว
วิ่ง3บนเลยเลย
วิ่งสามบน
3บน
ครับผม
วิ่ง3บน3นี่ตัวเดียวเลยก็ได้บน
ครับผมโอ้เอาบัดนี้ปู่จับล่างรูปบัดนี้ครับพี่น้อง
จับล่างเต
ครับผม
จับล่างมันจับได้หลายตัวมันก็
จับตาดูดีเด้อพี่น้องหากระพริบตาเด้อ
จับล่าง
งวดนี้ปังๆได้แหละ
3จับใส่กันคือเก่านั่นแหละ
ครับผม
1 4 5เลขเคียงนั่นนี่เด้อ
ครับผม
เคียงล่าง
เคียงล่างเลขที่มา
จับ
3 1 4 5
จับคู่
ครับผม
ก็31 31 35
ครับผม
35แล้วก็41
ครับ41
เด่นตัวนี้เด้อวันนี้เด้อ
ครับผมโอ้41ล่าง
มีตัวนี้ละ
ครับผม นี่ครับพี่น้องท่านผู้ชม ซึ่งบนมีสามหางล่างสามหางเลยพี่น้องเด้อเลขสามตัวที่บนก็มามี3มี7มี8นะปูเนาะ
ล่างกับ3คือเก่านั่นล่ะเอา3เป็นตัวเคียงนั่นไปบนล่าง
ครับ ครับ เพราะว่าสามบนกับมาล่างกับมาเนาะปูเนาะก็ได้เป็นตัวเด่นนะครับผม38 37 78คือบนนะพี่น้องเนาะคือบน
มันคนว่า38สิบ่มาเฮ็ดแล้วมันนั่งเบิ่งเอาหมดสูตรคักแล้วมัน
ครับผม
มันก็มีดอกซุ่ม37ซ้ำนั้นก็มีแต่ว่าสิฝืนหมู่38คิดว่าสิมา
ครับผมโอ้ <laughs> เอาผืนหมูเนาะปูเนาะ
ฝืนไปเลยฝืนทุกเกจิไปเลย
ครับผมส่วนล่างพี่น้องมันก็มี3มา3มา1มา4มา5เด้อพี่น้องเด้อปูมันก็จับคู่ให้ก็31 35 41ตัวขีดเส้นใต้นี่ก็คือตัวเน้นเด้อพี่น้องตัวเน้นตัวเน้นงวดวันที่1มีนาคม
เพิ่นว่าบ่มากก็สิว่ามา
เอ๊ะปู
เนี่ย
ถ้าเลขถือเลขเข้าแล้วนี่ปูนี่ ปู่อยากจะเฮ็ดอีหยังเนาะเนาะคือให้แนวทางทั้ง FC กันเนาะปู่
ก็อยากเฮ็ดอยากสร้างนี่ล่ะให้มันปังๆกัน
ครับผม
จังสิบอกทีหลังนอกจากเฮ็ดอยากสร้าง
ครับผม
พระประธานใหญ่เพิ่นล่ะกำลังสร้างพื้นฐานอยู่
บัดนี้ถ้า FC อยากจะร่วมทำบุญ อยากจะเป็นเจ้าภาพ จะติดต่อได้ในปู่นี่ติดต่อได้ไหนนี่ติดต่อทางไหนเนาะปู่
ก็ติดต่อทางไอ้นั่นมาโลด
ครับ
ทาง
เอาทั้งปู่ก็เอาเบอร์โทรให้จักหน่อย
หมวด บ่โทรบ่ให้บ่ให้
บ่อ๋อบ่เป็นหยังครับผม
บ่โทรปูโทรปูบ่ให้
หรือจะติดต่อทางแอดมินก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดมินจะได้เข้ามาหาปู่กัน
ติดต่อทางแอดมินเอา
เพราะว่าปู่เพิ่น
ต่อแอดมินออกมาเด้อ
ครับผม
คันผู้ใดอยากสร้างทำบุญอิหยังให้แอดมิน
ครับผม
ติดต่อปู่มาเอา
ครับ
แอดมินพ่อใหญ่เพชรเพิ่นมีเบอร์อยู่ดอก
ครับผม
ครับมีอยู่ครับ
เบอร์ปู่อยู่
นี่แหละครับพี่น้องท่านผู้ชม ซึ่งปู่เพิ่นก็ให้แนวทางมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อให้แนวทางมางวดประจำวันที่1มีนาคม 2565
ตัวหนึ่งตัวรอง
ตัวใดคะตัวรอง37
ครับผม
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งสองตัว
ครับ ข้างบนนี่ตัวรองคือ37เนาะปู่เนาะ
37ตัวรอง
ข้างล่างก็ 37ตัวรอง31ตัวรองแต่ตัวเด่นนี่คือ 41ข้างบนก็38นี่ครับพี่น้องท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอไว้เด้อแคปหน้าจอไว้
ล่าง 31 เด่น 41
ซึ่งปู่เพิ่นก็ได้ให้
บ่สิให้ติดจนบ่มีดอก
เรียกว่าติดศูนย์เนาะปู่งวดนี้เนาะ
มันก็มีสิทธิ์คือกันแต่ว่าคิดว่ามันสิมาอยู่
เสียบ่มา
อันนี้มันก็ชนกันยังมันบ่ค่ะปู
ครับผม
เออชนกันนี่
ศูนย์ แต่ว่าปูบ่ซับแซมค่ะ
มาจับใจสิ30 30อังคารก่อนมันออกไปแล้ว
อืม
ครับผมโอ้อังคาร
อังคารที่เที่ยวก่อนน่ะมันออกอิหยัง30นี่มันหยัง
ครับผม
เที่ยวก่อน เลขวันอังคารคือกันก็มันสิมาออกก็มาออกตัวเก่าแล้วล่ะคือว่าเป็น03บัดนี้
ครับผมโอ้ถ้ามาออกตัวเก้าเป็น
เท่านั้น
ค่ะ
03ตัวกลับ
เลขวันอังคารเด้มันออกวันอังคาร
ครับ อืมครับผม
เดี๋ยวก่อนมันออก30กับอีหยังก็ล่ะเดี๋ยวมันออกนี่30นั่นนะ
08ค่ะ
เออ08 30นั่นมันวันอังคารคือกัน
ครับผม
นี่มันก็ติดอยู่สุดตัวนี่เห็นบ่
ครับผม
08ก็ติดแล้วนี่เห็นบ่
08ก็ติด
30ก็ติดบัดนี้เพราะว่ามันออกไปแล้วนะคือได้ตัดออกไปซะศูนย์
ครับผม
ขันมานี่คือสิมา80โลด
80 กับ
กับ 30เลย
03
กับตัวมันบ่ทันออกคือ 03เท่านั้น
ครับครับผม 03ถ้ามานี่เนาะปูเนาะ
ถ้ามันคันสิแถมก็คือคันศูนย์สิมาคือ มี30กับ80เท่านั้นล่ะ
ครับผม
เพราะว่าจุดนั้นมันออกไปแล้ว มี03ไหม03กับ80แต่ว่ามันมาอยู่ดิแต่ว่าหังว่าเอาเข้ามาซื่อๆ
ครับผม
บ่ขึ้นหลายนี่มันหลายตัวแล้วเลขคันมันคันตัวสิเก่งก็คือจัง จังหากันมาหากันจับหมุนมันก็สิเป็น กลุ่มก็สิเป็น85น่ะตัวหนึงก็อย่ามันดอก
ครับผม
เอาเบิ่งเอาแต่ว่ากันเอาซุ่มเก่งนี่ล่ะเนาะ
ค่ะเอาซุ่มเก่ง
ซุ่มเก่งซุ่มถอดนี่ล่ะมันถอดได้แต่หมู่นี้มันแม่นกลับมาหมด แต่ว่าตัวนี้ก็38ก็สิฝืนทุกเกจิก็เพราะว่ามันมาทั้งล่างทั้งบนนี่มันจับคู่มันเข้าตัวเดียวกันหมด
ครับผม
คนติดตามผมเราบอก
ใส่ปูเอง
คนแล้วคนแล้ว
ผู้เด็ดแม่นบ่
ปู่สมดี
เอา
ปู่สมดีบ่
สมดี
โอ้ผมเขียนผิดซะแล้วฉัน
ผู้สมหวัง
เขียนให้แบบสมดี
ขอโทษขอหลายเด้อพี่น้องท่านผู้ชม
ไปเด้อมันสิ <laughs> ไปหลายโพด
ผู้สมหวังนำกันนะ
ปู่สมดีนี่ก็เพราะว่ากลุ่มนี้เพิ่นเอาสมดี
สมดีก็สมดีครับพี่น้องท่านผู้ชม
ปู่สมดี
ครับ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องที่แอดขึ้นหน้าปกผิดนะพี่น้องเอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมนี่ก็ซึ่งปู่กะสมดีเพิ่นก็ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับงวดประจำวันที่1นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมย่างไปติดตามชมว่าทางปู่เพิ่นจะสร้างอะไรให้พี่น้องเพิ่นจะสร้างพระประธาน
มันเขาว่านั่นเพิ่นละจังเรียกร้องดอกแล้วแต่
ครับผม
FC สิสงสารเมตตาทางวัดดอกสร้างก็ได้ก็ให้ผ่านทาง
ก็คือทางช่อง
เพชรมาสร้าง
ทางช่อง98พารวยและบ้านสวนพารวยจะได้มาซอยเป็นสะพานบุญให้ปู่เป็นสะพานบุญให้ซึ่งวัดกำลังสร้างนะพี่น้องเด้อกำลังสร้างเด้ออาจจะพาท่านผู้ชมยังเราเบิ่งว่าปู่จะสร้างหยังถ้าโชคดีปังๆงวดนี้งวดหน้าตามต่อได้อพี่น้องเด้อนี่ครับท่านผู้ชมเนี่ย
ผมบ่ได้อยู่บ้านนี่ยายเรียกจะพง
นี่ครับแอดจะพาท่านผู้ชมยังเราเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายแล้วพี่น้องเนาะว่าปู่สมดีเฮาทางบัตรเพิ่นกำลังก่อสร้างพระประธานกันพี่น้อง พระประธานพระสมเร็จองค์ปฐมหน้าตักกว้าง13 เมตร ความสูง 19 เมตรที่พี่น้องนั่นอยู่ตรงนู้นพี่น้องเนาะถึงเป็นถ้าโชคดี FC ท่านใด อยากจะซอยสั่งวัดนี้อยู่ที่อำเภอไชยวานนะพี่น้องอำเภอไชยวานอำเภอไชยวานเฮาตั้งอยู่ที่อำเภอไชยวานเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับพี่น้องเพิ่นจะสร้างพระประธานสร้างมาหลายปีที่นี่เลขแนวทางเลขเพิ่นกับว่าเขากะขอโทษขออภัยหลายวันนี้เพิ่นกลับขึ้นมาเขาอีกแล้วพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นเขาอยู่ แต่แอดบ่ได้มาแอดมาเป็นนี่